หลังจากที่เราไปกินข้าวข้างนอกทำนู่นทำนี่นู่นนี่นั่นกันมานะคะ แอนกับกลับกันมาหอดบ้านเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะออกไปดูห้องเห็ดกันนะคะเพื่อนๆ แอนก็รีบออกมาจะไปดูห้องเห็ดเลยให้ดูค่ะ <laughs> เห็นไหมคะ เห็นรูปของเราสองคนไหมคะ <laughs> ป๋านะคะ อันนี้คือออกไปข้างนอกนี่ จะเป็นห้องเห็ดของแอนนะคะ ห้องนี้จะเป็นห้องทำเห็ดโดยเฉพาะเลยค่ะ ดูอะไรแบบว่าโอ้โห นู่นนี่นั่นก็ว่ากันไปนะคะเบิ่งค่ะ ยังกองเต็มพื้นอยู่นะคะเฮากับพร้อมที่สิทำการทำความสะอาดเห็ดแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่คือเห็ดของเราอะไรของเรานะคะเฮาก็สิจัดการ อ่าทำความสะอาดแหน่จักหน่อยค่ะ นี่นะคะเห็ด แล้วออกไปข้างนอกนั้นจะเป็นบ้านน้อยๆที่เป็นสวนหย่อมหน่อยๆของเฮานะคะ บ่ได้เฮ็ดบ่ได้ทำความสะอาดอีหยังเลยค่ะ ห้องตัวนี้นี่ป๋าทำให้สำหรับการ ทำความสะอาดขาเห็ดของแอนนะคะ เราก็จะอยู่ในห้องนี้กันค่ะ อันนี้ นะคะจะเป็นอยู่ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวขอตัวทำเห็ดก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาพูดคุยตอนแอนปัดขาเห็ดกันค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ หลังจากที่เรามาจากกินข้าวแล้วก็ออกไปข้างนอกกับป๋าเรียบร้อย เปลี่ยนเสียเปลี่ยนผ้าเรียบร้อย พร้อมที่จะมา ปัดขาเห็ดกันนะคะ วันนี้แอนไม่ได้เข้าร้านค่ะ ทำคลิปแล้วก็จะลงให้เพื่อนๆดูเลยนะคะ มาช้าดีกว่าไม่มานะคะเพื่อนๆคะ เห็ดที่แอนเก็บมาได้นี่ แอนไม่ได้เก็บแค่วันเดียวนะคะ แอนเก็บหลายหลายมือประมาณ ตั้ง หลายมือนะคะ มามาเก็บใส่กระลังแบบนี้ไว้นะคะ แล้วก็มีข้างหลังอีก แต่แอนน่ะไม่ได้ปัดขาไปเลย เพราะว่าเห็ดมันถูกฝนนะคะ แอนก็เลยอยากจะให้เห็ดของเราน่ะถูกอากาศแล้วก็ค่อนข้างที่จะแห้งนิดนึงค่ะ ตอนนี้เห็ดของเขานี่ถูกฝนแล้วก็สมบูรณ์มากเลยนะคะเพื่อนๆ แล้วทีนี้ถ้าเราเอามาแล้วเราเอามาปัดเลยในความรู้สึกของแอนน่ะ แอนว่ามันมันอมน้ำเกินไปนะคะเพื่อนๆ แต่ถ้าเราเราปล่อยให้เขาถูกอ่า อีหยังเกาะ ถูกลมถูกอะไรนิดหน่อยจั่งสิเขาก็สิแบบว่าพอดีเหมาะนะคะอ่าออกไปข้างนอกกับป๋านี่ก็รีบเข้ามานะคะ เพราะว่าอยากจะมาทำขาเห็ดค่ะ ไปกินข้าวแล้วก็ทำอะไรนู่นนี่แล้วก็ไป <laughs> ไปกับป๋าจักหน้อยนึงค่ะ อันบ่แม่นน้อยล่ะก็มีโอกาสหลาย ก็มีโอกาสไปด้วยกันตลอดถึงแอนจะทำงานทุกวันนะคะเพื่อนๆแต่ว่าช่วงที่เราทำงานในในการที่เราทำงานอยู่ประเทศสวีเดนนี่หรือต่างประเทศนี่ช่วงที่เราทำงานนี่ฝรั่งเขาจะเป็นว่าเราทำงานคือเราทำหน้าที่แต่ว่าเวลาเราหยุดนี่เวลาไปเมืองไทยไปนู่นไปนี่นี่เฮาก็สิไปโดนไปไปแบบนี้กันนะคะฝรั่งเขาจะเป็นแบบนี้นะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งแอนทำงานทุกวันก็จริงแต่แอนบ่ได้ทำงานแบบตลอดทั้งวันนะคะแอนทำงานระยะเวลาแค่วันหนึ่งนี่กะ สูงสุดก็สามชั่วโมงสี่ชั่วโมงแบบประมาณนี้นะคะแอนไม่ได้ทำงานเต็มวันนะคะเวลาป๋าอยู่บ้านนั่นสิ หลังจากเลิกงานมาเราก็จะทำภารกิจกันเราก็จะไปข้างนอกไปนู่นไปไปกินข้าวกับป๋าแอนต้องออกไปกินข้าวกับป๋าตลอดอยู่แล้วแต่แอนน่ะไม่ได้ทำคลิปนะแม่ค่ะเพื่อนๆเพราะว่าเวลาที่เราไม่ได้ทำงานเวลาที่เราอยู่กับป๋านี่แอนไม่ค่อยอยากจะเอาเวลานั้นถ่ายคลิปเพื่อนๆก็นี่ก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่แอนไม่ได้ทำคลิปกับป๋าที่เวลาแอนออกไปข้างนอกให้เพื่อนๆดูว่าเราทำอะไรแอนอยากเอาเวลาตรงนั้นให้ป๋าค่ะยังไงแอนก็ต้องขอโทษเพื่อนๆด้วยนะคะที่แอนไม่มีคลิปแบบ แบบที่อยู่กับป๋าหรือออกไปข้างนอกกับป๋าเลย เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะนี่คืออุปกรณ์ที่เราจะปัดใส่นะคะห้องนี้นี่ป๋าทำให้แบบ ให้เป็นห้องทำความสะอาดเห็ดของแอนโดยเฉพาะเลยนะคะเพราะว่าเมื่อก่อนแอนนั่งทำอยู่ข้างในใช่ไหมคะแล้วออกไปนั่งทำอยู่ข้างนอกแอนหนาวค่ะป๋าเพิ่นก็เลยแบบเอาของนู่นนี่มาให้มันดูอุ่นนิดหน่อยเหมือนกับวันนี้นี่อากาศครึ้มๆเหมือนฝนจะตกทั้งวันเลยนะคะเขาเป็นหนาฮ้อนก็จริงแต่ว่าสำหรับตัวแอนนี่แอนรู้สึกว่ามันค่อนข้างที่สิหนาวค่ะ การที่เราปัดขาเห็ดนะคะเพื่อนๆอุปกรณ์เราก็มีไม่มากไม่มายค่ะมีอุปกรณ์ก็เป็นอุปกรณ์อันเดียวกันที่เราเอาไปเก็บเห็ดนะคะมีดเล่มเดียวเราก็ เราก็อีหยังก่อ ทั้งเก็บทั้งทำความสะอาดได้ยังสิไหมคะเฮากับปัดไปแบบนี้เลยนะคะสำหรับส่วนตัวแอนนี่แอนจะปัดจนแบบว่าเห็ดเขานี่สะอาดจริงๆนะคะแอนค่อยจะจะส่งให้ลูกค้าเห็ดทุกอันที่เอามานี่ถูกสั่งออเดอร์ไว้หมดแล้วนะคะแต่ว่าแอนบ่มีเวลาปัดให้เพิ่นค่ะ แต่ถ้าวันไหนที่เราเฮาบ่เมียเฮาก็เอาเวลามานั่งปัดให้เพิ่นได้ คนที่เขาสั่งก่อนแอนก็สิเขียนบิลไว้แล้วแอนก็จะส่งให้ให้กับเขาเฮาก็สิใส่ถุงแบบนี้นะคะใส่ถุงแบบนี้แล้วก็ตามด้วยถุงพลาสติกแล้วก็เอาไปเก็บไว้ในตู้เย็นนะคะเพื่อนๆเฮาก็สิเก็บเห็ดได้นานนะคะสำหรับเพื่อนๆสายขาเก็บเห็ด แต่เพื่อนๆส่วนใหญ่ที่เขาเก็บได้ทีนึงกันเยอะๆเขาไม่ได้ทำเป็นกิโลขายให้ลูกค้าเขาส่งเป็นเข่งๆกันแบบนี้เลยเพิ่นก็บ่จำเป็นต้องมาเฮ็ดให้ใส่แบบนี้เขาก็แค่ปัดๆแล้วก็ใส่กล่องไว้แบบนี้เหมือนเดิมใช่ไหมคะมันก็ง่าย แอนเห็นเขาส่งนะเพื่อนๆเขาถึงเขาถึงขายในราคาที่กิโลหนึ่งไม่ถึงสองร้อยนะคะบางคนก็ได้แปดสิบ แปดสิบโครนนะคะบางคนก็ได้หนึ่งร้อยยี่สิบจังสิแต่สำหรับตัวแอนแอนไม่ขายราคาต่ำกว่าสองร้อยนะคะเพราะว่าเห็ดของแอนเดี๋ยวแอน ทำเสร็จเป็นวิดีโอเสร็จเดี๋ยวแอนจะถ่ายรูปให้ดูว่าแอนทำยังไงนะคะเห็ดของแอนนี่ แอนจะส่งในราคากิโลละสองร้อยยี่สิบโครนนะคะเพื่อนๆถ้าแอนเอาไปขายเองที่ตลาดนัดแอนจะขายในราคาสองร้อยถ้าต่ำกว่าสองร้อยแอนจะไม่ปล่อยเลยค่ะนี่คือเห็ดของแอนใครไม่อยากซื้อก็เดินไปเก็บเองในป่าใครอยากซื้อก็เชิญได้ที่ที่แอนแล้วก็น้องสาวแล้วก็เพื่อนๆแอนจะช่วยแอนจะช่วยกันขายเห็ดมีอยู่สามคนนะคะมีน้องแอนแล้วก็มีเพื่อนที่เราไปด้วยกันนะคะ ถ้าแอนมีลูกค้าเยอะหรือน้องแอนมีลูกค้าเยอะเพื่อนแอนมีลูกค้าเยอะเราก็จะช่วยกัน แต่ในสามเจ้าของเรานี่เราจะทำตกลงกันเลยว่าเราจะไม่ขายเห็ดต่ำกว่าสองร้อยค่ะถ้าเรามีออเดอร์เยอะๆถ้าสั่งแบบนี้ ถ้าไม่ได้เอาไปตลาดนัดถ้าลูกค้าสั่งเราจะปล่อยในราคาสองร้อยยี่สิบนะคะถ้าต่ำกว่าสองร้อยยี่สิบถ้าลูกค้าสั่งเราจะไม่ปล่อยเลยนะคะแต่ถ้าเราเอาไปตามตลาดนัดเหมือนที่แอนไปยืนขายที่ตลาดนัดมันสิเป็นตลาดมือสองของ ของฝรั่งที่นี่เขาชอบไปเดินตลาดมือสองตลาดที่กับข้าวกันแบบนี้นะคะ แอนก็จะขายเพราะว่ามันไปเยอะมันออกทีนึงเยอะใช่ไหมคะก็จะขายสองร้อยค่ะต่ำกว่าสองร้อยก็ไม่ขาย เฮาสิอยู่แบบนี้นะคะชีวิตแม่ค้าของเรานี่บ่แม่นว่าใครมาให้แปดสิบ เก้าสิบเราก็จะขายแบบนี้บ่ได้ค่ะขายนะขายได้แต่ว่า มันก็จะไม่ดีสำหรับเราคนหนึ่งเคยซื้อเก้าสิบคนสองมาเขาจะก็จะเก้าสิบแบบนี้แต่ถ้าถ้าเฮายืนยันว่าเราไม่ขายสองร้อยต่ำกว่าสองร้อยเฮาก็สิได้สองร้อยตลอดไปนะคะเพราะว่าหนึ่งการเดินเก็บเห็ดนี่ไม่ใช่ง่ายๆนะคะแล้วเราต้องมานั่งปัดอีกลูกค้าเพิ่นเข้าใจค่ะแต่ แต่ถ้าเฮาส่งส่งเป็นเยอะๆนี่ เหมือนกับที่อยู่อยู่ใน YouTube หลายๆช่องเขาทำกันนะคะเจ็ดสิบ แปดสิบหรือ หรือสองโลเออหรือหนึ่งร้อยยี่สิบจังซี่ เพิ่นส่งทีนึงเพิ่นส่งทียี่สิบ สามสิบโลแบบนี้ เพิ่นก็อาจสิส่งได้แล้วการปัดขาเห็ดของแอนนี่แต่ละดอกนี่ถ้าไม่สะอาดแอนไม่เอาเลยนะคะดอกแหว่งๆแบบนี้เราก็สามารถเอาขายได้นะคะเพราะว่าเพิ่นบ่ได้เน่าค่ะเขาจะมีเป็นดอกเน่าแบบนี้นะนี่ไม่ใช่เน่านะคะแห้งแล้วมาเจอฝนแบบนี้อันนี้แอนจะเก็บไว้กินเองค่ะเพราะว่าส่วนตัวของอ่าของแอนน่ะแอนกินเห็ดอยู่แล้วแล้วก็บวกกับแฟนแอนแฟนแอนก็กินเห็ดเหมือนกันค่ะ การเก็บเห็ดนี่มันมีหลายสองทางหลายหลายกรณีค่ะมื้อเจ้าค่ะบางคนนี่ เก็บเก็บมาเขาก็ไม่ขายเขาก็เอาไว้กินเองหรือเก็บไว้ข้ามปีอย่างนี้แต่ว่าในตัวแอนนี่ มันไม่มีตู้เย็นที่จะเก็บแล้วค่ะมันเยอะมากมันเยอะมากๆก็เลยลองผันแปรมาขายดูแล้วมันก็ขายได้จริงๆค่ะมันสมราคาที่แบบว่าทองคำอยู่ในป่าจริงๆนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าไม่มี YouTube เราก็ไม่รู้ว่าเห็ดอันนี้ขายได้นะคะเราดู YouTube เราทำ YouTube เราก็ดู YouTube แล้วทีนี้เพื่อนๆเขาขายแล้วแล้วเราก็ศึกษาสองทางกันว่าค่ะชีวิตแม่ค้าหรือการที่เราชอบที่เก็บเห็ดนี่ มันเลยเป็นอะไรที่ลงตัวแล้วก็ perfect แล้วค่ะเพื่อนๆอาจจะงงว่าแล้วไปเก็บเห็ดบ่อยๆแฟนไม่บ้าไม่ว่าเหรออะไรนู่นนี่ไม่ว่านะคะเพราะว่าส่วนใหญ่คนที่ประเทศสวีเดนนี่เขาจะชอบให้แฟนเดินป่าแล้วเขาจะชอบพาพาแฟนไปเดินป่าเพราะว่าอย่างหนึ่งป่าป่าประเทศสวีเดนเขาไม่ได้น่ากลัวนะคะเพื่อนๆเขาบ่มีงูเห่างูจงอางงูพิษงูต่างๆนานาเขาไม่มีค่ะแล้วการเดินป่านี่ก็เป็นการออกกำลังกายชนิดหนึ่งนะคะการทำงานนี่เราไม่ได้ออกกำลังกายนะคะเราเดินจริงเราเดินเยอะก็จริงแต่ว่าการเดินป่าของเราเดินขึ้นเดินลงเดินขึ้นเดินลงสิมันเป็นคือการเฮายางออกกำลังกายชนิดหนึ่งเนี่ยค่ะแฟนๆแฟนๆของพวกเราเนี่ยก็เลยชอบที่จะพาเราเข้าป่านะคะแล้วทีนี้ นานๆเราเข้าทีหนึ่งปีหนึ่งมีครั้งหนึ่งอย่างนี้เราก็ไม่ได้เก็บตลอดปีตลอดชาติด้วยนะคะนับเดือนก็ได้ว่านับวันก็ได้ว่าเราไปเก็บกี่วันยังต่อปีนี่ค่ะมันก็เลยเป็นแบบว่าเทศกาลที่คึกคืนสำหรับ ตัวเราแล้วก็สำหรับแฟนเราแล้วก็สำหรับทุกๆคนที่ขาเห็ดนะคะมันก็สิเป็นอยู่ประมาณนี้บางแอนก็ไปเบิ่งหลายคลิปอ่าของคนที่เก็บเห็ดเพิ่นก็ถูกดราม่าทั้งสิ้นต่างๆนานากะรวมทั้งตัวแอนด้วยแต่ว่าเฮาก็รับได้นะคะแล้วการเก็บเห็ดของ คนที่อยู่ประเทศสวีเดนนี่บ่แม่นว่าเพิ่นว่างงานรอแต่เก็บเห็ดเด้อค่ะ มันเป็นงานเสริมของเขาแล้วก็ ปีหนึ่งมีครั้งหนึ่งเหมือนที่แอนว่าอย่างตัวแอนเองนี่แอนไม่จำเป็นต้องไปเก็บเห็ดขายก็ได้นะคะแอนก็อยู่ได้ค่ะอันนี้ไม่บ่แม่นโมนะคะแต่ก็ว่ามันก็พูดไปตามเนื้อผ้า แต่ว่าเราน่ะชอบชอบจุดนี้แล้วก็ได้ออกกำลังกายแล้วก็ได้ไปกับครอบครัวนำจั่งซี้ค่ะเพื่อนๆอาจจะงงว่าอ้าวไปเก็บเห็ดไปกับไปกับครอบครัวค่ะไปเดินป่าไปไปนู่นไปนี่เหมือนกับที่แอนว่าบางปีแอนไปเช่าโรงแรมนอนเลยด้วยซ้ำไปแต่ปีนี้นี่ยังบ่ได้ไปเช่าโรงแรมนอนนะคะเพราะว่าแอนมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ต้องทำที่บ้านกับป๋าด้วยก็เลยแค่ไปกลับยังสี่ค่ะแต่ว่ามันก็ยังไม่หมดการ การเก็บเห็ดเราก็อาจจะมีการไปนอนที่นู่นมั่งกับยังบ่ฮู้ค่ะเพราะว่าช่วงนี้เราก็พูดตามที่ที่มันเกิดขึ้นกับตอนนี้นะคะเนาะ นี่คือคลิปการเก็บเห็ดคลิปการปัดขาเห็ดของแอนนะคะเพื่อนๆเบามากพูดมากมาซะเยอะแล้วเดี๋ยวเพื่อนๆเบื่อนะคะนี่ค่ะ นี่ค่ะมาแป๊บๆให้หายคิดถึงนะคะเพื่อนๆวันนี้เราไม่มีคลิปขายกับข้าวเดี๋ยวรอดูคลิปขายกับข้าวพรุ่งนี้นะคะเพื่อนๆค่ะคลิปนี้ก็พูดคุยเมาท์มอยกันนิดนึงนะคะให้หายคิดถึงค่ะใครๆที่เป็นแฟนอ่าหนุ่มๆสาวๆตับตักกับเขาเดี๋ยวรอพรุ่งนี้นะคะพรุ่งนี้ได้เห็นแน่นอนค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเพื่อนๆมาพูดคุยให้หายคิดถึงนะคะแอนก็จะขอตัวปัดขาเห็ดค่ะเพื่อนๆค่ะสำหรับคลิปนี้คือเก้าเหมือนเดิมนะคะแอนฝากเพื่อนๆกดไลค์ Subscribe กดติดตามให้แอนด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปให้สาวอุดรต่อไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะเพื่อนๆ bye bye ค่ะให้ดูดอกเห็ดนะคะสกปรกก่อนที่เราจะปัดนะคะไปแล้วค่ะปัดขาเห็ดกันนะคะ bye bye ค่ะ นี่นะคะหลังจากปัดมาสักแป๊บหนึ่งแอนปัดได้เก้ากิโลแล้วนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ เก้ากิโลค่ะเราก็จะส่งให้ลูกค้าก่อนนะคะวันนี้ได้เก้ากิโลค่ะดูนะคะ แอนจะทำเป็นถุงเป็นถุงแบบนี้นะคะเก้ากิโลถุงละสองร้อยยี่สิบโคนค่ะ อยู่ประมาณนี้นะคะ